ร่างกายคนเรานะพี่สมองนะ เหมือนมีดนะพี่
อืม
มีดนี้ถ้าไม่ฝนเนี่ยมันผุนะ
อืม
มีดเนี่ยถ้าพี่ปล่อยไว้มันจะสนิมกัดไงแต่ถ้ามีดที่
อืม
อืม
มีการขัดทุกวันเนี่ยเอามาใช้งานทุกวันนะพี่
อืม
มันจะไม่ผุแต่มันจะก่อนแต่มันคมพี่ลองสังเกต
เราต้องรับตลอด
มีดแม่ค้าขายหมูอ่ะ มันเอามีดนี้มาปาดหมูทุกวันแล้วมันก็ฝนทุกวันนะพี่มีดมันเว้าแต่คม
อืม อืม
คม
ใช่อันเนี้ยที่
แข็งแรงด้วย
ออสพูดเนี่ยก็คือคนทำงานผังเมืองเนาะอาวุธหนึ่งของเราคือปาก ใช้ในการถ่ายทอดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการรับบ่อยๆรับฝึกการพูดฝึกการคิดฝึกการ
ปาก
สรุปประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าทำงานผังเมืองแล้วไม่หัดทำตรงเนี้ย มันก็
มันก็ไปไม่รอดนะอืม
มันก็ทำให้งานที่ผมบางทีทำมาตั้งอย่างดีเลยปรากฏว่าคนไม่เข้าใจเสียของ
เออ
หลักการผังเมืองนะพี่
ครับ
ถามเนี่ยต้องตอบให้ทันการที่จะตอบได้ทันมันต้องพูด พูดยังไงจะตอบได้ทันสมองมันต้องรับคมถามปั๊บประมวลผลได้เลยแล้วต้องตอบ
อืม
ตรงประเด็นตอบฉะฉานไม่ติดไม่ขัด ดังนั้นน่ะอะไรที่มันจะทำให้เราไม่ติดไม่ขัด หนึ่งก็คือสมองเนี่ยจะต้องมีการฝึกฝน
อืม
อีกประการหนึ่งก็คือการฝึกฝนในเรื่องประสบการณ์นะครับรับฟังข้อมูลศึกษาข้อมูลเรียนรู้สิ่งต่างๆเมื่อถึงจุดหนึ่งนะพี่
อืม อืม
มันจะเกิดการโต้ตอบ
อืม
แบบเขาเรียกว่าแบบฉับพลันอัตโนมัติและเป็นการโต้ตอบที่มีเหตุและผล คนก็จะเชื่อแต่ถ้าคุณถามปั๊บนิ่งมา5
อืม
วิ 10 วิถามอืออา
อืม
ไม่เข้าใจประเด็นที่ถาม ตอบไม่ตรงประเด็น จบเลยพี่
เราก็จะมีประสบการณ์แบบนี้นะบางทีไปเจอคำถามแบบจะเหมือนกับเราถูกน็อกอะวิธีการที่พี่จะแก้ปัญหาบ่อยๆคือว่าขออนุญาตทบทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีผมยังไม่เข้าใจครับประมาณเนี้ย มันก็เบรกให้เราได้ตั้งตัว
อ๋อ
อืม
สูตรแบบนี้มันมี2อย่างสำหรับผม1ผมจะทวนคำถามแบบพี่2
อืม
ผมจะบอกเลยคำถามนี้ผมยังไม่มีคำตอบให้ ผมขอ เก็บประเด็นของพี่ไปค้นแล้วผมจะหาคำตอบมาให้พี่คนจะมี2ลักษณะ
อืม เออ
นะครับขอทวนใหม่ว่าคนมี2ลักษณะ ลักษณะแรกก็คืออยากรู้คำตอบ ลักษณะที่2ก็คืออยากชนะ ดังนั้น
อืม
อืม
บางอย่างเราตอบไม่ได้เราบอกเขาเลยว่าเรายอมแพ้เดี๋ยวเราจะไปค้นข้อมูลมาตอบเขาใช่ครับแล้วเขาจะรู้สึกดีกับเรา
แพ้ซะมั่งก็ได้ อืม
นะครับแค่นั้นเองฮะ ตอบไม่ได้ก็ไม่ต้อง ถูๆไถๆตอบฮะ
ก็ไม่ต้องดันทุรังที่จะตอบไป
อืม
ครับบอกเขาไปเลยว่าประเด็นนี้ผมขอเก็บไปศึกษาแล้วผมจะ ขอเบอร์โทรพี่หน่อยเดี๋ยวผมจะค้นคำตอบมาให้พี่แค่นั้นก็ดีใจแล้วครับ
ให้คำชมไปแล้วบอกโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะแต่เออเพลินผมขออนุญาตไปค้นคว้าหาคำตอบมาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการชมเขาได้วยซ้ำไปนะ
ครับ ครับอาจจะ
ว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยอืม
ครับอาจจะบอกก็เลย เป็นคำถามที่ผมอาจจะขออนุญาตไปค้นคว้าเป็นคำถามที่ดีผมอยากค้นมาตอบท่าน
เออ นั่นแหละเออ
ณวันนี้ยังตอบไม่ได้แค่นั้นเองฮะเขาก็จะรู้สึก
อืม
อืม
ดีกับเราว่าเราไม่มั่ว
ใช่ใช่
ดังนั้นที่พี่ตูนบอกอะผมว่า
อืม
สมองคนเราอะไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ก็ต้องฝึกฝนสมองตัวเองอะพี่ลับคมก็เหมือนมีดนะพี่มีดไม่ใช้นะพี่
อืม
ปล่อยเอาไว้นะให้สนิมกัดนะ
ฟัน ฟันอะไรก็ไม่เข้านะ
มันจะก่อนมันจะก่อน
ทื่ออืม
เออแล้วปืนที่ไม่ได้ยิงอ่ะ
ครับ เหมือนกันฮะ ปืนก็เหมือน
เออ
ทำกล้องตัดนะ
กันฮะ ปืนเนี่ยต้องยิง ทำไมต้องยิงฮะปืนพอมันยิงจะมีนิสัยคือล้างปืนด้วยการเอาสนิม
อืม
ออกก็คือใช้น้ำมันล้างปืนเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับกระเป๋าหนังก็เหมือนกันเนี่ย เหล็กก็เหมือนกันก็คือปืนกระเป๋าหนังผมจะบอกให้นะ
อืม
หนังที่ไม่ใช้อ่ะ
อือฮึ
หนังที่ไม่ใช้ เอาวางไว้แหละ มันจะก่อน
อืม
มันจะไม่มีความยืดหยุ่นนะพี่สังเกตไหมหนังที่เราใช้ทุกวันทุกวัน
อืม
มันมีการยืดหยุ่นมันจะไม่แตกเนื้อมันจะยืดหยุ่น
เออ
และอีกสิ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ทำไมหนังมันนิ่ม
อืม
ไอตัวเหงื่อเนี่ยไอเหงื่อเราเนี่ยมันทำให้เกิดการยืดหยุ่นของหนังที่ดี พี่สังเกตไหม
อืม
อืม
เวลาพี่ใช้กระเป๋าตังค์อะ
อืม
กระเป๋าตังค์พี่จะมันแพบเลยอันนี้มันเกิดจากเหงื่อพี่ใช้
อืมอืม
อืม
ทุกวันจับทุกวันทุกวัน
อืม
นะครับ ดังนั้นมันจะต้องเอามาใช้โอเคพี่อย่างนั้นจะได้ไปทำธุระกันพี่อากร
ผมเคย โอเค
อย่างนั้นเราลากันเนาะพี่เนาะครับพี่ส
พี่ก็นอนแหละ
<laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
วัสดีครับพี่ต้นสวัสดีพี่สวัสดีสวัสดี
นอนตามเวลา
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคเอาแล้ว
I waiting on the bus now come another few minutes on my feet and I got to get a taxi, taxi. It's 11 and the bus now run. The only way to reach my baby, I got to get a taxi, taxi. Oh, oh, oh. Gotta get a taxi cab, yeah.
Gotta get a taxi cab. Silver dollar coins in my pocket. It's chilly and I got no jacket. Mosquitoes are crowding on me. If it wasn't my baby, I forget it. Turn around and walk back home until another day. But no way, no way. Gotta get a taxi cab. Gotta get a taxi cab, yeah. Oh, yeah. Oh, hell yes. Oh, when I get home to my baby, take off my shoes, turn out the lights, and turn on the blues. Oh, well, that's when I get home to my baby. Waiting on the bus won't come. Another few minutes on my feet and I gotta get out. Taxi, taxi. It's 11 and the bus now run. The only way to reach my baby, I got to get out. Gotta get out. Hey. Oh, yeah. Oh, yeah. Gotta get a taxi cab. Taxi. Oh. Gotta get a taxi cab, yeah.